ดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่มีชื่อว่าตัว U V W X Y และ Z นะคะ วันนี้เราเขียนจำนวน หก ตัวนะคะ เพื่อให้จบตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆ ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลจำนวนหนึ่งบรรทัดค่ะเด็กๆ ในส่วนของการอ่านนะคะ วันนี้เราจะอ่านกันใน สาม บรรทัดสุดท้ายของหน้าที่ สามสิบสอง เลย ซึ่งหมายความว่าก็จบหน้านี้แล้วในสัปดาห์นี้ ในในเล่มนี้นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ คุณครูแอลคิดว่าเด็กๆ คงพร้อมรับชมคลิปสาธิตการอ่านและการเขียนแล้วนะคะ งั้นเด็กๆไปรับชมได้เลยค่ะ คออูคู นออานา คูนา ตออัวตัว กอแอแก ตัวแก ลอเอเลอะ ทอเอเทอะ เลอะเทอะ รอเอาเรา หออัวหัว รออเราะ ขออำขำ เราหัวเราะขำ คูนา ตัวแก เลอะเทอะ เราหัวเราะขำ บออีบิ ดออาดา บิดา ตออาตา สออีสี ตาสี ถอไอไถ นออานา ไถนา ปอไอไป จอเอเจอ งออูงู ไปเจองู งออูงู ตออัวตัว สออีสี ดออำดำ งูตัวสีดำ บิดา ตาสี ไถนา ไปเจองู งูตัวสีดำ วออัววัว ตออาตา สออีสี วัวตาสี ตอเอะเตะ งออูงู เตะงู งออูงู ปอไอไป งูไป นอไอใน รออูรู ในรู ปออูปู นออานา ปูนา วัวตาสี เตะงู งูไปในรูปูนา อ่ะเดี๋ยวคุณครูแอลอ่านทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ บิดา พาเราไปหา ตาสี ในนา ตาสี มีวัว ตัวโต สีเทา วัวตาสีดุ ตาสี พาโค ไปนา โคตาสี ไถนาดี เราทำนาตัวดำ เลอะเทอะ บิดา หัวเราะเยาะขำเรา พอบิดา ไถนา บิดาทำ หัวคะมำ ไปในคูนา ตัวแกเลอะเทอะ เราหัวเราะขำ บิดา ตาสีไถนา ไปเจองู งูตัวสีดำ วัวตาสี เตะงู งูไปในรูปูนา ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เป็นการเขียนตัวอักษรทั้งหมดที่เหลืออยู่ของภาษาอังกฤษเลยนะคะ นั่นก็คือตัว U V W X Y และ Z นะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มนะเลยนะคะ ตัว U เด็กๆโค้งนะคะ ตัว V จุดที่มุมลากเฉียงลง เฉียงขึ้น W ก็เหมือนเขียนตัว V สองตัวเลยค่ะเด็กๆ ตัว X คือเครื่องหมายคูณนะคะ Y เขียนตัว V ก่อนแล้วขีดเส้นตรงลงมา Z อย่างนี้เลยนะคะ U V W X Y Z U V W X Y Z U V W X Y Z เสร็จแล้วค่ะเด็กๆตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆตัว U เขียนแบบเดิมเลย แต่ว่าลากซ้ำลงมาแล้วทำโค้งนิดนึงนะคะ ตัว V เหมือนกันเลยค่ะ W ก็เหมือนกันนะคะ X ก็เหมือนเดิมเลย ส่วนตัว Y เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ ขีดเส้นเฉียงแล้วก็ขีดเส้นยาว ตัว Z ก็เหมือนเดิมนะคะ อ้าว U V W X Y Z U V W X Y Z U V W X Y Z อ้าว เขียนชื่อแล้วนะคะ ดอเด็กจุด ยอหญิง จุด มออีมี นออานา นามสกุล ตออาตา ดออีดี เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆอ่านจบนะคะ อย่าลืมเตือนให้คุณพ่อเขียนวันที่ให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วก็เซ็นชื่อให้เด็กๆด้วย ในส่วนของการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพยายามเขียนให้เต็มช่องนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาในอัลบั้มทักษะการเขียนในเรื่องของแบบฝึกหัดสำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังทำไม่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเด็กๆทำแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งในอัลบั้มส่งงานเทอมสองทับสองให้คุณครูแอลด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เด็กๆระมัดระวังสุขภาพตัวเองด้วย สวัสดีค่ะเด็กๆ